สวัสดีจ้า ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะ ทำให้หญ้านี่งามเขียวเชียวค่ะ วันนี้ป้าเภามานั่งถอนหญ้านะคะ ว่างๆก็หาถอนหญ้าไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ช่วงนี้หญ้าขึ้นรกมากเลยค่ะ
ดูดิหมาโทษนะดูดิรดน้ำต้นทุกวันตอนถึงต้นเลยต้น
ตรงนี้เป็นหญ้าแห้วหมูนะคะ ป้าเภาเลยต้องใช้กรรไกรเป็นตัวช่วยค่ะ
อันนี้หมา
ขุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดึงค่ะ
หาต้นนั้นนะ
ไปป้าแม่อีเอ้ยอีไอ้ทำไมแล้ว พระผู้ชม ไม่เคยดูเหรอ
ดูสิคะ ต้นแห้วหมูงามมากๆเลย เขียวปีเชียวค่ะ ตรงนี้ทำแล้วนะคะ และสะอาดสะอ้านไม่รกตาแล้วค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ เพราะตอนนี้หญ้าขึ้นเยอะมากเลย
ในเกม ฉันไม่ค่อยชอบเดินตลาดหรอก
ตรงนี้เป็นแห้วหมูนะคะ
ตลาดบ้านเรามันไม่มี
ต้องใช้กรรไกรช่วยตัดค่ะ ถอนคงไม่ไหว ตรงนี้น้องเป็นคนจัดการนะคะ <laughs> ป้าเภานั่งถอนอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าเภาทำงานต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาถุงมาครอบเร็ว